สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หญิงกับพี่เดวิดนะคะ ก็กำลังจะไปที่เอ่อไปเล่นสวนสนุกนะคะ Playdome ซึ่งเป็นสวนสนุกที่แบบว่าวินเทจมากในในในห้องโถงนะคะ ก็ตอนนี้มีมีอะไรสิ่งใหม่ ๆ ที่จะให้ดูก็คือเพิ่งเคยนั่งรถ Eco Car นี่ Eco Car นะคะ ตอนนี้เอ่อรถรถคันแบบนี้นะคะ คือมันจะจอดทั่ว Vancouver จะจอดจะจอดทั่ว Canada เลยนะคะ เพราะว่าน่ะเห็นไหมอีกคันหนึ่ง Oh, look at that sign.
Yeah, that's where I parked right there.
เอ่อเราแค่มีบัตร card แล้วก็เห็นจอดที่ไหนแล้วก็ขึ้นขับไปเองได้เลยนะคะ แต่ว่านะคะ คือขโมยไม่ได้นะอืมต้องขโมยขโมย ได้
Park beside our buddy.
อืมจอดจอดข้างๆกันเนี่ยมีรถแบบนี้นะคะ จะมีทั่วทั่วแถวๆนี้นะคะ โอเคเราก็ถึงแล้ว um how much per minute?
No, twenty-five cents, something like that.
ยี่สิบห้าเซนต์นะคะ ยี่สิบห้าเซนต์ก็ประมาณไม่แพงเท่าไหร่ สิบบาทมั้งประมาณนี้สิบสิบห้าโอเคค่ะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ ไม่ต้องเอารถมานะคะ แค่เพราะว่ารถติดอะไรอย่างนี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Bye bye.